สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ขายกิจการอาบอบนวดร้านดังพระราม 9 ราคาสุดคุ้มวางมัดจำก่อนเอาไปเลย ผู้ใช้เฟซบุ๊กดุษฎีวงสมบูรณ์ได้โพสต์ข้อความในกลุ่มเซ้งกิจการเซ้งร้านเช่าร้านระบุว่า อย่างที่บอกนะคะ ใครวางมัดจำก่อนเป็นของคนนั้นค่ะ ขายกิจการอาบอบนวด 39 สุดเอนเตอร์เทนเมนต์พระราม 9 ราคาขายกิจการ 33 ล้านไม่รวมที่ดิน ที่ดินเช่าขนาด 2 ไร่ครึ่งพร้อมอาคารสถานบันเทิง 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอยรวม 6,000 ตารางเมตรลานจอดรถ 30 คัน พร้อมใบอนุญาตอาบอบนวด 24 ห้อง และซาวน่าขนาดใหญ่จุได้ 60 ท่านค่ะ อาคารทั้งหมดรีโนเวทใหม่แล้วเมื่อเดือนธันวาคม งบประมาณ 24 ล้าน สัญญาเช่าที่ดินต่อทุก 3 ปีค่ะ เช่าเดือนละ 240,000 ค่ะ ราคานี้คุ้มมากเพราะแค่รายได้ต่อเดือนจากซาวน่าก็ cover ค่าเช่าที่ดินแล้วพร้อมเงื่อนไขพิเศษลดค่าเช่าที่ดินให้ 3 เดือนแรกค่ะ สนใจทักหาดรีมด่วนโทรหรือไลน์ค่ะบรให้สิทธิ์ผู้สนใจที่ทำสัญญาวางมัดจำก่อนนะคะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ